สบายดีพี่น้อง สบายดีสบายดี มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดอันเราไปเก็บมาจากต้นมื้อนี้ บักหลายๆเนี่ยเต็มกระซาม มีแต่ผักทั้งเบิดพู้น อันเมื่อวานนี่ข่อยเก็บไปแล้วเนาะที่เต็มกระถางเก็บไปในต้นนี่แหละเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิมาถ่ายให้ อันนี้ถ่ายให้เบิ่งนำว่าต้นมันเป็นอะไร ผักที่เราเก็บไปอะเนาะ โอ้ยยอดใหญ่ๆนะ โอ้โห อืม อิหยังก็ ลืมชื่อมันเลยอะเม็กซิโก โอ้โหยอดมันว่างามเลยเห็นปะ พูนนะพูนนะพูนนะโอ้ ตุ้ยก็ตุ้ยตึงก็ตึงแท้สิฮักจังไดล่ะ โอ้ โอ้แม่เจ้าจอด <laughs> ใหญ่คักกะลีเทเจ้าเอ้ย เออตัว ข้อยเห็นแล้วข้อยสะออนเนาะเอาไปต้มใส่ มาม่าหรือเอาไปผัด เอาไปผัดก็แซ่บแซ่บ เอาไปผัดก็แซ่บอีหลีเด้ เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งต้นมันไกลๆนี่ ประมาณนี้เลยนี่ คือต้นมันเนาะ คือต้นมันต้นนี่แหละโอ้ อืม อ่าข้างหลังกำลังปลูกอีกสามสามต้นพอกำลังปลูกอีก อืมน่ะต้นเนี่ยตะกี้งามงามบ่มีไผกินไหม งามก็งามแท้บ่มีไผกินเนาะเพราะว่าบ่ฮู้บ่ฮู้ว่ามันกินได้ แต่ตอนนี้ฮู้ว่ามันกินได้ละเบิด <laughs> บ่เหลือ นี่หั่นน่ะ อืมอืมงามอีหลี ข่อยนี่แหละมักมาเด็ดเนาะนะ มันงามอีหลีอ่ะ พูนพูนตัวเทิงพูน เห็นบ่ มันกกมันเริ่มสูงแล้วเนาะ เห็นเนาะยอดมันน่ะ อืม โอ้ยได้ทีสามยอดเลย พูพู เห็นบ่ เมื่อวานนี่ข่อยไปตัดมา เกลี้ยง เบิดต้นเลยเนาะ อันนี้กำลังขึ้นใหม่อีก แห้งเด็ดแห้งแตกเนาะ อันนี้ใบอันนั้นใบกระเจี๊ยบ ไปต้มใส่ไก่ก็แซ่บ เพราะว่ามัน สิออกสมๆเนาะ มีกกมังหุงนำได้ที่เจ้าเอ้ย กกมังหุงนำ อันนี้ผักผักคุณพ่อเราปลูกไว้ ต้นมะเขือ ต้นมะนาว พูนพูน นี่จักเราปลูกหยังคือต้นมะเขียบเนี่ย จักต้นหยังบ่ฮู้ อันนี้ผักหอมป่นบ้านเฮาเนาะ ต้นพริกอะนะพริก พริกกะเหรี่ยงเนาะเอาไว้ใส่ลาบใส่ก้อย พูนพูนพูนต้นบักถั่ว แม่นบ่ต้นบักถั่ว ต้นบักถั่วบ่มันคือเป็นแนวนั้น บ่เคยเห็น ข้อยก็บ่ฮู้คือกันอ๋อนี่นี่ต้นบักถั่ว พี่พี่อันนี้คือต้นบักถั่ว เห็นบ่เราเฮ็ดข้างมันน่ะ อ๋อแต่เพิ่นเฮ็ดข้างมันจริงจังเลย เนาะโอ้ ต้น อันนี้เดี๋ยวสิเลาะให้เบิ่งเนาะ ไอ้สวนสวนข้างอันนั้นเด้นี่ ต้นตำลึงบ่อันนี้หรือต้นหยังก็บ่ฮู้ เนี่ยอันที่ข้างหลังน่ะ ตอนแลงเนาะยามแลงลมพัดกำลังดี นี่ก็มีสวนนี่ก็สิมีอัน อืมเก็บอีกก่อน <laughs> เห็นแล้วสะออน อันนี้คือต้นตะไคร้ ก็ตะไคร้เนาะอันนี้กำลังปลูกใหม่เนาะ ต้นนี้แหละ ที่เราเก็บอยู่นี่นะ พอเราปลูกหลายอยู่เพราะว่า คือมันแซ่บอะนะ อันนี้ผักอันนี้กินได้เบิดเลยเนาะ ผักอีหยังนะ นี่ ใบกะเพราส่วนนี้ก็จักใบหยังบ่ฮู้กินได้คือกัน พูนพูนต้นพริกอะนะ ต้นมะเขือมะเขือพวง ต้นผักนั่น ฝั่งนี้ก็สิเป็นกะเพราเนาะ กะเพรา กะเพราแดงอันนี้กะเพราแดงหรือกะเพราควายบ่ฮู้ อันนี้ใบผักอีเลิศ แกงใส่บักหอยจูบเด้บักแซ่บๆเลย มันจักเพิ่นสิปลูกหยัง อันนี้คือใบเตยเนาะ เราปลูกว่าซุแนวแหละเราน่ะป้าสิให้ให้เบิ่งเนาะหมักเพชร เป็นดกดกไหมเจ้าเอ้ย หมักเพชรนี่นะ พูนนะ โอ้ตัวผู้ เป็นหมากดกกระดกเลยแหละ อืม อืมเห็นบ่ อันนี้ก็เก็บคู่มือได้มันยังขึ้นอยู่เลยนะ ปกหลายหนึ่งเจ้าเอ้ย อันนี้เขาก็สิเก็บอีกเนาะไว้ใส่ เวลาเราอยากกินเราก็ เอาไปกินได้เลย สดๆจากต้นเลยเนาะบ่ต้องซื้อ ซื้อตลาดผิดหลาย เก็บกินเองนี่ล่ะปลอดภัยที่สุด อันนี้ต้นสะเดาเลยเนี่ย มันคือกูดเนาะใบมันคือกูด เก็บหมักเพชรเนาะ มันยังอ่อนอยู่ได้ข้อยก็สิเก็บไปนำ ข้อยอยากกินแล้ว อืม ผักเราก็ได้ครบแล้ว เอาไว้ต้ม อันนี้ข้างหน้าเฮือนเนาะ สวนพุ่นฝั่งนั้น เป็นว่า อันนี้สนาม สนามเด็กเล่น แต่ช่วงนี้บ่ค่อยมีไผมาเล่นดอก เอาแหละ เฮากะสิเข้าบ้านกันเลยเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอันผัด ผักคะน้า เม็กซิโก เห็นพ่อบอกนะ ว่ามันชื่อผักคะน้าเม็กซิโกเนาะ เฮาไปเก็บมาจากต้นมื้อนี้ บักหลายๆเนี่ย เต็มกระซาม มีแต่ผักทั้งเบิดพู้น นี่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิเอามาผัดใส่กุ้งมื้อนี้ ถ้าเบิ่งกันว่าผัดออกมาแล้วมันสิเป็นจั่งใด เคยกินแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ เอาลวกจ้ำแจ่วก็แซ่บๆ อันนี้ก็ เอาไปผัดใส่กุ้ง กุ้งสดเนาะ ถ้าเบิ่งตอนผัดเด้อ เดี๋ยวสิอัดคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปซ่อมผักก่อนเนาะ เพราะว่า มันหลายอยู่ กว่าสิซ่อมแล้วก็หลายเติบแล้วนี่นะ ก็แต่บอกหลายหนึ่ง ข่อยเก็บมานะ <laughs> เก็บมา เก็บมาเต็มหมดเลย เดี๋ยวเราไปซ่อมก่อนเนาะ เพราะว่าอันนี้ เดี๋ยวมันสิเหี่ยวก่อนเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพอกันตอนผัดเด้อเจ้า เร็วมาเร็วมาแล้ว ถอดน้ำมันลงไปเลย อันนี้เราจะมาเห็ดผัด ผัดผักใส่กุ้งสดเนาะ ผักเองเนาะ ผักคะน้า คะน้าเม็กซิโก คะน้าเม็กซิโก ก่อนอื่นเลยเราก็มาผัดกระเทียมก่อนเนาะ
ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียมลงไปเนาะ นี่กระเทียมเราเอามาตำเลยเขาบ่ได้ บ่ได้บ่ได้ทุบบ่ได้นั่นเนาะ ไปมาตำเอา มาผัด ผัดให้กระเทียมมันเหลืองเนาะ กระทะนี่ก้นมันบ่ค่อยแน่นเนาะ เห็นไหมปั๊บปุ๊บก็สั่นปั๊บปั๊บเลย
นี่ อันนี้คือกุ้งสด ประมาณจักตัวบ่ฮู้ บ่ได้นับเนาะ กุ้งนี่เอาไว้ผัดใส่ ลองเบิ่งตัวนี้เนาะ เบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นแนวใด
กระเทียมกระเทียมไปเลย
คันอยากให้แซ่บต้องใส่เปลือกกระเทียมลงไปนำ <laughs> มาแต่ใส่กับบุก <coughs> กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วเนาะ ต่อไปค่ะก็ใส่กุ้งสดลงไป นี่ค่ะจะมาลองสูตรนี้ เบิ่งกัน อุ้ย เดี๋ยวกะ น้ำตาลหนึ่งช้อนชา ปิดแก๊สได้เลยเนาะแล้วเรามาชิมเบิ่ง แล้วแค่ซิมเบิ่งน้ำมันก็แซ่บแล้วเนาะ สั้นกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกันเด้อ ขอมกขอบใจที่ติดตามรับชมจนจบคลิปเนาะ ไปละ บ๊ายบาย.